โอเค ก็สำหรับ อี พี นี้เนาะ อี พี ที่สอง ผมไม่ได้พามาหาตังค์นะ เดี๋ยวผมจะมาบอกเทคนิคเกี่ยวกับ MC แล้วก็ CEO นะครับผม ก่อนที่เราจะมาเป็น MC MC ก็ย่อมาจาก Motorcycle Club นะผม เราต้องมี Clubhouse ก่อนนะครับผม โดยสำหรับ Clubhouse เนี่ยเราสามารถซื้อได้จาก เมดแบงค์นะครับผม เนี่ยครับ Clubhouse หลังแดงๆนี่แหละ ซื้อที่ไหนก็ได้นะครับ แต่ว่าผม ผมว่ามันไม่จำเป็นเท่าไหร่ที่ต้องซื้อแพงนะ ผมซื้อแค่ สองแสนนะครับ สองแสนถ้วนโอเคนะครับผมสลับ Clubhouse มาทำอะไรได้บ้าง ไม่ใช่ Clubhouse ดิ MC ทำอะไรได้บ้างนะครับ วิธีการสมัครก็กด M ขึ้นมาครับ แล้วก็ไปที่อันที่แปดนะครับเขียนว่า Motorcycle Club อยู่ครับ จอยเข้าไปเลยนะครับผม โอเคสำหรับ Motorcycle Club มันทำอะไรได้บ้างนะครับ กด M แล้วก็ไปที่อันนึงเราสามารถเรียกรถมอเตอร์ไซค์อะไรที่เป็นมอเตอร์ไซค์เนี่ยเราสามารถเรียกได้หมดนะครับผม อย่างเช่นอ่าฮาคุโชแดกเนี่ยเรียกปุ๊บมาปั๊บเลย มันมันไวกว่าไอเรียก mechanic นะครับผม มันไวกว่าเรียก mechanic เรียกเสร็จแล้วเราสามารถเก็บรถได้นะ เก็บรถแล้วก็เรียกใหม่ได้เรื่อยๆนะครับผม ถ้าเกิดว่ารถเราจะพังเนี่ยเห็นไหมเรียกปุ๊บมาปั๊บเนี่ยแล้วก็ได้ขี่ละ อันนี้คือข้อดีของ MC เนาะ ประมาณนี้นะครับผม โอเค ต่อไปผมก็จะมาพูดมันไปไวเปล่า มันไปไวไปปะเนี่ย <laughs> ก็ข้อดีของ MC ก็ประมาณนี้แหละ แล้ว MC มันทำอะไรได้บ้างนะครับผม ที่จริง MC อ่ะมันก็จะมีธุรกิจย่อยนู่นแหละ แต่ผมยังไม่แนะนำสำหรับมือใหม่นะ เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะทำยาก บอทบอทแม่งก็เยอะนะครับผม ก็สมัครเอาเก็บ ถ้าถามว่ามือใหม่ซื้ออะไรก็ซื้อ Clubhouse ไว้นี่แหละ เอาไว้เสกรถเก็บรถนะครับผม มันจะได้เรียกไวเก็บไวนะครับผม โอเค เดี๋ยวผมจะมาพูดถึง CEO นะครับผม สำหรับ CEO เนาะ เดี๋ยวออก MC ก่อน สำหรับ CEO นะครับผม วิธีการกดซื้อก็เหมือนเดิมนะครับ ไปที่อินเทอร์เน็ตนะครับผม แล้วก็ไปที่อ่า Dynasty แปด นะฮะ อันขวานะครับ นะ เดี๋ยวผมไปกดโทรศัพท์รูปโลกนะครับ แล้วก็เนี่ย Dynasty แปด นะครับผม แล้วก็อันทางขวาเนาะ Dynasty แปด Exclusive นะครับผม Enter Size มันถ้าเกิดว่าเป็นมือใหม่ ไม่ใช่มือใหม่ดิ เป็นรับมาจาก Epic มันจะแจกหลังตรงนี้นะ หลังเนื้อหนึ่งล้านนะครับผม แล้วก็กดรับไปแล้วก็แต่งไปนะครับ โอเค อันแรกเนี่ยก็เป็นเหมือนเงาครับ ไม่ต้องแต่งก็ได้ อันที่สองก็เป็น บอย เป็นบริการดนะครับผม อันที่สามก็เป็นชื่อนะครับ ว่าเป็นอะไรนะครับ ผมก็ตั้งเป็นแฮกเกอร์ไปนะ อันที่สี่ก็เป็น gun locker เอาไว้เก็บปืนฮะ อันที่ห้าก็เอาไว้เก็บเซฟ อันนี้ไม่จำเป็นเท่าไหร่นะครับผม โอเค อันที่หกก็เป็นเตียงนอน อันนี้ผมก็ไม่ซื้อนะ เพราะว่ามันไม่จำเป็นสำหรับผม โอเค สำหรับ gun locker นี่ก็ประมาณ ห้าแสนเนาะ gun locker มาทำอะไรได้บ้างนะครับผม โอเค เดี๋ยวผมไปดู gun locker ข้างบนก่อนนะครับผม ก็คือ gun locker เนี่ยมันเอาไว้เก็บปืนที่เราไม่ต้องการที่จะใช้นะครับ สำหรับใครที่ มีปืนเยอะๆแล้วกดปืนที่เราต้องการไม่ได้นะครับผมก็แนะนำมาเก็บที่ล็อกเกอร์เนาะโอเคเดี๋ยวผมจะมาบอกคุณสมบัติของ MC กับ CEO ก่อนครับคลิปนี้ไม่ได้พามาหาตังค์เนาะ โอเค สำหรับ การล็อกเกอร์มันจะอยู่ตรงนี้นะครับผมกด E เข้าไปนะฮะ สมมุติว่าผมอยากเก็บปืนที่ผมไม่ค่อยได้ใช้เนาะ มาสมมติว่าปืนผมเยอะเกินนะผมกดเข้าไปแล้วมันจะมี เนี่ยกดเลื่อนลงไปอย่างเช่นไรเฟิลใช่ไหมให้กด enter ไม่ได้วะ ฮัลโหล อ๋อ สมมุติว่าผมจะ อันนี้เป็นมีดนะครับผมเดี๋ยวผมเก็บ คาร์บอยไป เอา เอ่อไฟฉายกับ Stonehead ก็พอนะครับผม ประมาณนี้นะสำหรับอาวุธ แล้วก็ pistol เนี่ยผมจะเอาแค่ Heavy Heavy Revolver Mark ทู แล้วก็ปืน Atomizer พอนะครับผม โอเค ก็ประมาณนี้นะเอาไว้มาเก็บปืนนะฮะ โอเคเดี๋ยวผมไปข้างนอกกันเลย เดี๋ยวสำหรับธุรกิจ CEO เนาะกด M ขึ้นมาแล้วก็ไปที่ อันที่แปดเขียนว่าไม่ใช่ดิอันไม่ใช่อันที่แปดดิ ตอนนี้ผมสมัครอยู่นี่ไม่ใช่ อะไรวะเนี่ยเนี่ยมันจะเขียนว่า Circular Serve นะครับผมประมาณอันที่แปดอันที่เก้านะถ้าเกิดว่าเราอยู่ใน อพาร์ตเมนต์หรือ CEO เนี่ยเราต้องไปอันที่เก้าเพราะว่ามันจะเป็น Circular Serve นะครับผมโอเคกดสมัครไปทำอะไรได้บ้างนะครับสำหรับภารกิจของเอ่อ CEO เนาะกด E เข้าไปนั่งเก้าอี้ต้องนั่งใน Public Session เท่านั้นนะครับผมโอเคภารกิจมันทำอะไรบ้างนะครับสำหรับ CEO เนาะ ผมแนะนำเลย พอสมัครซื้อตึก CEO หรือได้รับ CEO มาฟรีแล้วเนี่ยผมแนะนำให้ซื้อ Vehicle Cargo นะครับผมเป็นภารกิจส่งรถเนาะคือมือใหม่ก็สามารถทำได้แล้วมันก็ลงทุนแค่ประมาณหนึ่งล้านห้าแสนบาทนะครับผมสำหรับใครที่ได้ CEO มาฟรีก็ลงทุนแค่หนึ่งล้านห้าแสนบาทนะครับผมตกอยู่ประมาณตรงนี้นะครับประมาณหนึ่งล้านห้าแสนบาทเนาะ อันนี้ก็สามารถแต่งได้เนาะแต่ผมไม่แต่งโอเค อันนี้ก็อันนี้ผมมีอยู่ยี่สิบสามคันข้างในนะครับเราต้องเก็บให้ได้ถึงสามสิบสองคันถึงจะ ถึงจะมีเฉพาะรถ top rank นะครับผมก็ขายได้ประมาณคันละ แปดหมื่น ถือว่าเยอะพอสมควรสำหรับมือใหม่นะครับผมคันละ แปดหมื่น โอเคแต่ว่าคลิปนี้ผมจะไม่ได้มาขโมยให้ดูเดี๋ยวเป็นคลิปย่อยแล้วกันนะครับผม คลิปขโมยโอเคเดี๋ยวผมจะมามาบอกคุณสมบัติของ CEO นะครับผมเมื่อกี้ถึงไหนละถึงอาวุธปืนใช่ปะโอเคเดี๋ยวเราออกไปข้างนอกกันเลยนะครับผม คลิปนี้ก็จะไวๆหน่อยนะเพราะว่ามันจะได้กระชับนะครับผมถ้าเกิดว่าผมพูดไม่กระชับเดี๋ยวมันจะยืดเยื้อนะครับผมใครที่ฟังไม่ทันก็ผมแนะนำให้ปรับเป็นเจ็ดสิบคูณเจ็ดสิบห้าเนาะ ศูนย์จุดเจ็ดห้า เนี่ยมันจะได้ ฟังทันนะครับผม โอเค สมมุติว่าตอนนี้นะ ตอนนี้ปืนผมเนี่ยตรงอาวุธผมก็จะมีแค่ไม้กอล์ฟ Stone Head แล้วก็ไฟฉายนะครับผม แล้วก็ปืนพกก็จะมีแค่สามปืนเนาะ มีปืน อะตอม เป็นปืนไอเขาเรียกว่าอะไรวะ ปืนเอเลี่ยนนะครับผม แล้วก็ Heavy Revolver Mark ทู นะครับผม โอเค วิธีการในการถ้าเกิดว่าเราอยากเอาปืนที่เก็บไว้อะมาใช้แล้วก็กด M เข้าไปนะครับ แล้วก็ไปที่ Inventory นะครับ แล้วก็เนี่ย Disable Custom Weapon อ่า Load out นะครับผมกดไปให้มันเป็น Enable เนาะ ถ้าเป็น Enable แล้วอาวุธทุกอย่างที่เราเก็บไว้ก็จะออกมานะ อย่างเช่นเนี่ยเห็นไหม มีทั้งหมดเลยที่ผมมีนะครับที่ยังไม่ได้เก็บเนาะ ก็ประมาณนี้ แล้วปืนพกเนี่ยก็จะมีตั้งแต่ S เอส เอ็น เอส นะครับ ปืนไม่ค่อยได้ใช้ Combat Pistol Pistol นะครับ แล้วก็ Navy Revolver เนี่ยผมก็ไม่ค่อยได้ใช้นะครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับถ้าเกิดว่าปืนใครมันเยอะไปเนี่ยสำหรับใครที่ปืนเยอะไป อ่าไอเงินห้าแสนนี่คือตอบโจทย์เนาะ โอเคก็ประมาณนี้นะครับผม แล้ว ซี อี โอ ทำอะไรได้บ้างนะครับสำหรับ ซี อี โอ เนาะ กด M ไป Enter ไปนะครับผมสำหรับอันแรกเนี่ยก็คือเราสามารถเชิญเพื่อนได้นะเขา ซี อี โอ นะครับ อันที่สองก็เหมือนกับเราเปลี่ยน อันนี้คือเรา คนใน ซี อี โอ สามารถยิงกันได้นะ เหมือนกับ MC นั่นแหละ อันนี้ก็สไตล์นะครับ เราสามารถเปลี่ยนชุดได้นะครับผม โอเค ก็คืออันเนี้ยมันจะเปลี่ยนทั้งหมดเลยนะ ทั้งเราแล้วก็ทั้งลูกครูใน ซี อี โอ เรานะครับผม โอเค อันที่สามเป็น วี ไอ พี Work เป็นภารกิจที่สามารถทำในเซิร์ฟได้นะครับผม โดยที่ผมแนะนำก็แนะนำแค่ Sightseer กับ อ่า V อ่า กับ Headhunter นะครับผม มันจะทำง่ายแล้วก็ไว แต่ว่าผมไม่แนะนำสำหรับมือใหม่ เพราะว่าบอทแม่งยากนะ ผมบอกเลยว่าบอทแม่ง ยิงแรงอ่ะ แล้วมันก็ถึกด้วยนะครับผม ผมยังไม่แนะนำ แต่ผมแนะนำให้ซื้อ ซี อี โอ มาเพื่อทำส่งรถนะครับ จะได้รอบละ แปดหมื่น เนาะ ถ้าเผื่อว่า standard rank ก็ได้ประมาณ สามหมื่น แล้วก็ mid rank น่าจะได้ประมาณ ห้าหมื่น หกหมื่น นะ ถ้าผมจำไม่ผิดประมาณนี้นะครับผม โอเค อันต่อไปเลยนะครับสำหรับ อ่า ซี อี โอ Ability เนาะ อันแรกก็จะเป็นเฮลิคอปเตอร์มารับเรานะครับ แล้วเราก็สามารถวาร์ปไปที่ตึก ซี อี โอ ตรงข้างบนสุดตรงนี้ได้นะครับ เราจะวาร์ปมาที่ตึก ซี อี โอ เนาะ เสีย ห้าพัน นะครับผม อ่า อันต่อไปก็จะเป็น drop Blue Shark นะครับผม drop Blue Shark นะ drop ห้า drop กี่พันวะเนี่ย หนึ่งพันเนาะ จะทำให้เรามองไกลขึ้น แล้วก็มองแบบสดใสขึ้น แล้วก็วิ่งเร็วขึ้นนะครับผม แล้วก็ทำให้เราถึกขึ้นนะฮะ ประมาณนี้นะครับผม แล้วก็อันต่อไปก็จะเป็น อ่า ammo ก็คือเกราะนะ ไม่ใช่ดิ ammo คือกระสุนนะครับผม drop กระสุนมาให้เรา แล้วก็ เอ่อ armor นี่คือเกราะนะครับผม ก็คือเกราะไอเหมือนที่เราไปซื้อในร้านค้าเกราะห้าร้อย อันนี้มันพันห้าร้อยเนาะ ก็แพงกว่าสามเท่านะครับผม ส่วนอันที่สามก็เป็น Ghost Organizer ก็คือเราอ่ะจะ สมมุติว่าเราจะไปยิงคนใช่ปะ เราจะไปกวนตีนคนอย่างเงี้ย อ่า ถ้าเกิดว่าคนในเซิร์ฟแหละเขาจะเห็นเราเป็นตัวแบบนี้ใช่ปะ ถ้าเกิดว่าเรา Ghost Organize เนี่ย เขาจะไม่เห็นเราใน map เว้ย เป็นเวลาประมาณ เอ่อ สามนาทีนะครับผม โดยใช้เงินไปประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทเนาะ อันนี้ก็ผมแค่มาแนะนำเฉยๆนะครับ ว่าควรมีนะฮะ โอเค อันต่อไปก็จะเป็น เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรวะ เหมือน remove ดาวครับ อ่า สมมติว่าเราติดดาวอยู่เงี้ย เราเสียล้านห้า เอ้ย ไม่ใช่ล้านห้าดิ หนึ่งหมื่นห้าพันนะผม แล้วก็จะหายติดดาวเลยที่เราไม่ต้องโทรหาเลเตอร์นะครับ เราจะหายติดดาวทั้งครูเลยนะ ไม่ใช่ทั้งครูดิ ทั้ง CEO เลย ใคร ถ้า ถ้าใครอยู่ใน CEO เรานะครับผม โอเค ก็ประมาณนี้เนาะ มา อะไรอีกอันสุดท้ายเป็น vehicle อันนี้รถเราสามารถเสกฟรีมาได้เหมือนกับ MC เนาะ โอเค เดี๋ยวเราเสร็จ เอ่อ แล้วก็บัสสารเนี่ย ถ้าเกิดว่าผมยังไม่ซื้อเนี่ย มันจะเสียประมาณ สองหมื่น นะ ถ้าจำไม่ผิด โอเค เรียกปุ๊บมาปั๊บนะครับผม โอเค สำหรับบัสศาสตร์เนาะ เราต้อง ถ้าเกิดว่าเราอยากได้เราก็ต้องซื้อในเว็บก่อนนะครับผม สำหรับบัสศาสตร์มัน ผมไม่น่าซื้อมาเลย ซื้อมาผมก็ไม่ได้ใช้อะ ใช้เฉพาะ Mark ทู นะครับผม สำหรับราคาบัสศาสตร์ก็อยู่ที่ หนึ่งล้านเจ็ดแสนห้าหมื่น มั้ง ถ้าผมจำไม่ผิดนะ หนึ่งล้านเจ็ดแสนห้าหมื่น นะครับ ผมก็ อ่า อยู่ไหนอะ อยู่ไสวะ บัสศาสตร์กู เนี่ย หนึ่งล้านเจ็ดแสนห้าหมื่น นะครับผม รถบัส เครื่องบินบัสศาสตร์นั่งได้สี่คนนะครับผม โอเค ก็ประมาณนี้สำหรับการแนะนำ MC แล้วก็ CEO เนาะ โอเค เดี๋ยวผมไปแนะนำ MC เอ้ย ไปแนะนำธุรกิจ MC ดีกว่า เผื่อผู้คนอยากถามว่าซื้อ MC มาตั้ง สองแสน แล้วต้องลงทุนเท่าไหร่นะครับผม แล้วก็เรื่องหาเงินนะครับผม ผม ผมจะไม่ได้พูดในคลิปนี้เนาะ ผมจะพูดเป็นคลิปแยกไว้นะครับ เดี๋ยวคลิปนี้จะเป็นคลิปแบบเทคนิคของ MC กับ CEO นะครับผม โอเค เดี๋ยวผม ขออนุญาตวิ่งไป อ่า ขับเฮาส์ก่อนนะครับผม เพื่อที่จะซื้อ ธุรกิจของ MC นะครับผม โอเค พอเข้ามาแล้วมันจะมีรูป โน้ตบุ๊กอยู่ในแมปนะฮะ ให้เราไปที่รูปโน้ตบุ๊กนะครับผม เราต้องออก แต่คือเมื่อกี้ผมสมัคร CEO ไว้นะ ผมก็ต้องออก CEO ก่อนครับ ไม่สามารถ ไม่งั้นมันจะไม่สามารถนั่ง MC ได้เนาะ โอเค ออกเสร็จแล้วก็สมัคร MC ไปนะครับผม มอเตอร์ไซค์คลับนะครับผม กด E เข้าไปเลยนะฮะ โอเค ก็ Enter เข้าไปเลยนะครับผม โอเค สำหรับ ธุรกิจผมก็จะมีแค่สามธุรกิจเนาะ มี โคเคน ยาบ้า แล้วก็กัญชานะครับผม สำหรับ อันเนี้ยผมซื้อ โคเคนเนี่ยผมซื้อมาประมาณหนึ่งล้านกว่าบาทนะ ยาบ้าก็เหมือนกันครับ ประมาณ เท่าไหร่วะเนี่ย ประมาณเก้าแสนนะครับผม อันนี้ก็ กัญชาก็เหมือนกันครับ ซื้อมาประมาณแปดแสนนะครับผม สำหรับ ธุรกิจ MC ธุรกิจของโคเคนนะครับ ถ้าเกิดว่าเราขโมยมาเต็มเนี่ย เราก็จะขายได้ประมาณ สี่แสนสองหมื่น บาทนะครับผม แล้วก็ยาบ้าเนี่ยก็ขายได้ประมาณ สามแสนห้าหมื่นเจ็ดพัน บาทเนาะ แต่ว่ามันต้องใช้คนช่วยในการส่งหนึ่งรอบเนาะ ถ้าเกิดว่าเป็นมือใหม่เนี่ยผมยังไม่ ยังไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่นะครับผม โอเค ก็ประมาณนี้นะครับผม สำหรับคลิปนี้เนาะ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียง โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงแค่นี้นะครับผมถ้าเกิดว่าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจผมในการทำคลิปต่อๆไปด้วย นะครับผม